สวัสดีค่ะทุกคนคะดีใจด้วยนะคะเด็กๆที่หลายคนจะได้ไปโรงเรียนแล้ว หลายคนจะได้ไปเจอเพื่อนๆ และบางคนจะได้เจอเพื่อนใหม่ โรงเรียนใหม่ แบบฟอร์มใหม่คุณครูใหม่ด้วยนะคะ ดีใจด้วยนะคะเด็กๆ แต่เด็กๆก็ต้องระมัดระวังตัวเองนะคะ ต้องใส่แมสอยู่ห่างแล้วก็ล้างมือด้วยนะคะ แต่เด็กๆหลายคนยังไม่ได้ไปโรงเรียน ก็ต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ ต้องมีวินัยแล้วก็อดทนกันต่อไปนะคะ เรื่องราวในวันนี้ที่เราจะเรียนด้วยกันก็เป็นเรื่องของเด็กคนหนึ่งด้วยเช่นกัน อยู่ในพระคัมภีร์พระกิตติคุณทั้งสี่เล่มค่ะ อยู่ในมัทธิว มาระโก ลูกา แล้วก็ยอห์นนะคะ แต่วันนี้นะจิตอยากจะนำมาจากพระธรรมยอห์นบทที่หก ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบห้า เป็นเรื่องของการที่พระเยซูทรงเลี้ยงคน ห้าพัน คนค่ะเด็กๆคะ เราจะเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ก่อนที่พระเยซูจะ เลี้ยงคน ห้าพัน คนเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยพระเยซูได้ทำพันธกิจลูก ได้ทำพันธกิจอย่างมากมาย ได้ประกาศ ได้สั่งสอนเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า ได้ขับผี ได้รักษาคนเจ็บป่วย และสาวกก็เห็นเมื่อติดตามพระเยซู เมื่อประชาชนได้รับการรักษาหรือได้รับการสั่งสอนเนี่ยเขาก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นมากขึ้น ชื่อเสียงของพระองค์หรือกิตติศัพท์ของพระองค์เนี่ยก็เลื่องลือไปค่ะลูก และพระเยซูก็ได้สั่งให้สาวกเนี่ยออกไปทำเหมือนเรา ส่งสาวกออกไปลูก สาวกก็ออกไปทำภารกิจเหมือนที่พระเยซูได้ทำ คือไปสั่งสอนเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า ได้รักษาคนเจ็บป่วย ได้ขับผี ทำให้ประชาชนหรือฝูงชนมหาชนเนี่ยได้ติดตามทั้งสาวกของพระเยซูแล้วก็พระเยซู และเมื่อสาวกทำงานเสร็จก็กลับมาหาพระเยซูค่ะ มารายงานเรื่องต่างๆที่เขาได้ทำไป และ ประชาชนก็ ออกมาตามหาค่ะลูก ทำให้เขายุ่ง ทำให้พระเยซูและสาวกเนี่ยยุ่งจนไม่มีเวลารับประทานข้าว ไม่ได้กินข้าว ไม่ได้กินอาหารเลย พระเยซูก็เลยบอกสาวกบอกว่า เอาอย่างนี้ละกัน เราไปหาที่เปี่ยว เพื่อที่จะพักสงบกัน เพื่อที่จะพักให้หายเหนื่อย แล้วค่อยทำพันธกิจต่อไป พระเยซูกับสาวกก็ลงเรือลูก ข้ามทะเลสาบกาลิลี หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทะเลทิเบเรียสนะคะ เพื่อที่จะไปบนภูเขา เพื่อที่จะไปพักให้หายเหนื่อย แต่ ประชาชนหรือว่าฝูงชนมหาชนได้เห็น ก็เลยโอ้โห นั่นไงพระเยซูกับสาวก เรารีบเดินทางไปดักรอดีกว่า ประชาชนก็รีบเดินทางเดินเท้าเนี่ยลูก ไปดักรอพระเยซูก่อน แล้วเมื่อพระเยซูเสด็จ ลงเรือแล้วก็ขึ้นไปบนภูเขา พระเยซูเห็นประชาชนหรือมหาชนเหล่านั้นมา รอคอยพระเยซูแบบนั้นพระเยซูก็สงสารลูก มีใจเมตตาสงสารเขา พระเยซูก็โอเคค่ะเริ่มสั่งสอนละไม่ได้พักละลูกสั่งสอนพวกเขา ประกาศเรื่องแผ่นดินของพระเจ้ารักษาคนเจ็บป่วยเหมือนที่เคยทำจนเวลาล่วงเลยไปจนถึงใกล้จะเย็นละ สาวกก็มาบอกว่าพระเยซูพระเยซู พระเยซูปล่อยประชาชนไปให้ไปหาที่พักให้ไปหาอาหารก่อนเถอะ เดี๋ยวมันจะค่ำแล้วมันจะลำบากนะ พระเยซูก็บอกว่าพวกท่านจงเลี้ยงอาหารเขาสิ สาวกก็บอกโอ้โหพระเยซูคนมากมายขนาดเนี้ยเราจะเอาเงินที่ไหนไปซื้ออาหารมาเลี้ยงเขา โอ้โหเราเลี้ยงไม่ไหวหรอกพระเยซู แต่ว่าสาวกคนหนึ่งของพระเยซูชื่อว่าอันดรูลูกก็มาหาแล้วก็บอกว่าพระเยซูที่เนี่ยมีเด็กผู้ชายคนหนึ่ง เขามีขนมปังบาเลียห้าก้อนและมีปลาเล็กๆอยู่สองตัว แต่เท่านี้จะพอเลี้ยงคนจำนวนมากมายอย่างนี้ได้ยังไง พระเยซูเมื่อเห็นอย่างนั้นก็รับปลาลูกเด็กคนนั้นมอบยินดีที่จะมอบปลากับขนมปังให้กับพระเยซู เมื่อพระเยซูได้ปลากับขนมปังเรียบร้อยแล้วพระเยซูก็บอกสาวกบอกว่า อ่ะไปบอกประชาชนหรือว่าไปจัดประชาชนให้นั่งเป็นกลุ่มๆบนพื้นหญ้าเพราะที่นั่นเป็นทุ่งหญ้าแล้วก็มีหญ้าเยอะแยะนะคะ นั่งเป็นกลุ่มๆกลุ่มสามสิบคนห้าสิบคนร้อยคนบ้าง เมื่อทุกคนนั่งแล้วก็สาวกจัดทุกคนนั่งเรียบร้อยแล้วพระเยซูก็รับขนมปังแล้วก็ยกขึ้นมาโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าแล้วก็เรียกสาวกมาบอกว่าอ่ะเอาไปแจกจ่ายให้ประชาชนตามที่พวกเขาต้องการ หยิบเท่าไหร่ก็ได้ตามที่ตัวเองต้องการให้อิ่ม ปลาก็เช่นเดียวกันค่ะพระเยซูรับมาเสร็จแล้วก็โมทนาขอบพระคุณพระเจ้า แล้วก็ ส่งให้สาวกไปแจกประชาชนประชาชนก็หยิบตามที่ตัวเองต้องการลูกกินจนอิ่มทุกคนกินจนอิ่มเรียบร้อยพระเยซูก็เรียกสาวกมาบอกว่า ไปเก็บเศษอาหารอย่าให้เหลือหรือว่าอย่าให้เสียของหรือว่าอย่าให้ตกพื้น สาวกก็ไปเก็บช่วยกันเก็บลูก เก็บรวบรวมได้ทั้งหมดสิบสองกระบุงค่ะ โอ้โหเมื่อประชาชนทั้งหมดเห็นหมายสำคัญสิ่งนี้โอ้โหขนมปังแค่ห้าก้อนกับปลาแค่นี้ตอนนี้เหลือตั้งสิบสองกระบุง นี่แหละแท้ที่จริงท่านผู้นี้คือผู้เผยพระวจนะที่เข้ามาในโลกนะ เด็กๆคะ วันนี้เด็กๆมีอะไรอยู่ในมือของเด็กๆคะ เด็กๆมีความสามารถเด็กๆมีของประทานอะไรบางคนคิดว่าเป็นสิ่งที่เล็กน้อย บางคนคิดว่าหนูไม่ค่อยเก่งอะหนูพูดไม่เก่ง แต่หนูฟังได้นะ บางคนวาด หนูวาดรูปเก่งเฉยๆหนูระบายสีเฉยๆเก่ง บางคน ทำอะไรไม่เป็นแต่หนูชอบให้คนอื่นแบ่งปันให้กับคนอื่น ทุกสิ่งที่เรามีสิ่งนี้ถ้าเรามอบให้กับพระเยซูลูก สิ่งที่ยิ่งใหญ่หรือการอัศจรรย์จะเกิดขึ้น ถ้าวันนั้นเด็กคนนั้นไม่ได้มอบปลากับขนมปังให้กับพระเยซู เรื่องราวเหล่านี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ วันนี้ก็เช่นเดียวกัน เด็กๆมอบสิ่งที่เด็กๆมีอยู่ ให้อยู่ในมือของพระเยซู แล้วการอัศจรรย์และความยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรเด็กๆทุกคนนะคะ บ๊ายบาย